ครับ มาดูหนึ่งหลังครับ นะฮะลงไปข้างล่างนะครับ ตลิ่งชันมากครับตรงนี้ โอ้โห โอ้ยติดกิ่งไม้ฮะ โอ้ฮะ โอ้โห ดูกันครับหลังนี้จะหมานหรือเปล่า หันถังก่อน มีตัวเปล่าครับตรงนี้ ดูกันครับ มีตัวไหม โอ้ไอ้ปลาอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้โห ไอ้ช็อกเกอร์อีกแล้วฮะ ตัวบอกเอฟเลย แม่ มึงจะมาเข้ามุ้งกูทำไมเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ได้ ดูดไปตัวนึงฮะ แม่ ช็อกเกอร์นะฮะเขาเรียกกัน โอ้โห มึงจะมาเข้ามุ้งทำไม โอ้โห เก็บหน้าก่อนหน้านี้ไปแล้วครับเข้าไปหนึ่งหลังมุ้งผมพังนะฮะ ปลาพวกนี้ไม่น่าจะมีเลยครับผม ทำลายระบบนิเวศหมดฮะกินลูกปลาหมดครับ โอ้โหดูมันครับดูมันครับ โอ้โห ตัวเขานี่มัน เป็นเกล็ด แข็ง ทั้งตัวฮะ สีน่ากลัวด้วยครับผม โอ้โห ตัวเป็นโลเลยมึง เข้ามุ้งทีนี่พังหมดแล้วครับมุ้งผมอะ โอ้โห สองหลังแล้วครับ พังไปหลังนึงแล้วฮะนี่หลังที่สอง เข้าอีกตัว โอ้โห เอาออกก็ยากด้วยฮะ แม่ ต้องจัดการเขาครับ ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ครับปลาพวกนี้ ทำลายระบบนิเวศหมดฮะ ลูกปลา เล็กปลาน้อยสูญพันธุ์หมดครับเพราะปลาพวกนี้ฮะ โอ้ <laughs> ดักกุ้งจะได้ปลา ดูดฮะ โอเคครับ เดี๋ยวจัดการก่อนครับผม